สวัสดีค่ะ วันนี้แนะนำรถเข้าใหม่ รถประหยัดน้ำมันอีกหนึ่งคัน และเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลย พี่ๆท่านไหนหารถประหยัดน้ำมันอยู่ และได้เครื่อง หนึ่งจุดสอง ปอนแนะนำคันนี้เลย Toyota Yaris Hatchback หนึ่งจุดสอง Smart รถปี ยี่สิบสาม เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน เลขไมล์แค่ สี่หมื่นเก้าพัน รถยังอยู่ใน warranty ของศูนย์ การรับประกัน warranty ของศูนย์ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน โล คันนี้ยังอยู่ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ได้สีแดงนะ และได้ตัว Smart ด้วย รอบคัน สีเดิม โครงสร้างเดิม เหลี่ยมรถคมชัด เดี๋ยวให้ดูภายใน ภายในของรถคันนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆ รถเข้ามาใหม่ ด้านในเป็นในส่วนของเบาะหนังไม่มีรอยฉีกขาดตะเข็บแตก หรือด้ายหลุด ได้เป็นในส่วนของหน้าจอ Toyota และได้เป็นในส่วนของ Air Auto เกียร์ออโต้ที่เป็นแบบขั้นบันไดสไตล์ Toyota เบาะหนังตึงๆ ไม่มีรอยฉีกขาดหรือชำรุดใดๆ ได้เป็นในส่วนของ Push Start มาให้เรียบร้อยแล้ว ด้านข้างนะคะ บอกเลยว่าตัวหนังสือยังไม่หลุดเลย การใช้งานถือว่าน้อย กระจกมองข้างปรับแบบไฟฟ้านะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ตัว Yaris หนึ่งจุดสอง Smart คันนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้ดี ด้านหลังผู้โดยสารนะคะพี่นะ มีสาย ยู เอส บี ชาร์จให้เรียบร้อยเลยนะ ไว้ชาร์จโทรศัพท์ ชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้าได้ปกติ และในส่วนของเบาะหนังเห็นไหมพี่ ตึงๆ ไม่มีรอยฉีกขาดหรือตะเข็บแตกหรือด้ายหลุดเลยนะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วรอบคันมีคิ้วกันสาดมาให้ด้วยเลยนะ และให้ดูด้านหลัง ด้านหลังเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ ป้ายตอนนี้เป็นป้ายภูเก็ตอยู่นะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นป้ายในส่วนของกรุงเทพให้ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ คันนี้ถือว่าตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ต้องการรถประหยัดน้ำมันนะพี่นะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดี ออกรถศูนย์บาท ไม่มีค่าใช้จ่ายในการออกรถนะพี่นะ สนใจทดลองขับ หรือมาดูรถจริงได้ หรือตรวจสอบรถได้ ติดต่อปอน ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ ห้า หก เก้า เก้า ทัก ไอ ดี ไลน์ได้ด้วยนะ ด้านหน้าเป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์ มาให้เรียบร้อย ตัดในส่วนของกระจังหน้าสีดำนะ รถได้สีแดง โครงสร้างเดิม รับประกันไม่มีชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำแน่นอน พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ รถประหยัดน้ำมัน ย้ำอีกทีหนึ่งเลย คันนี้เลย Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Smart Hatchback รถปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์เพียง สี่หมื่นเก้าพัน นะ ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีพี่ออกรถศูนย์บาท ไม่มีค่าใช้จ่ายในการออกรถแม้แต่บาทเดียว ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะพี่ๆนะ ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทเลยสำหรับคันนี้นะ อยู่จังหวัดไหนจัดไฟแนนซ์กับปอนได้ เรามีบริการส่งรถทุกจังหวัดนะคะพี่ๆนะ พี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อปอน ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ ห้า หก เก้า เก้า ย้ำอีกทีหนึ่งนะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ ห้า หก เก้า เก้า ทักไลน์มาได้ด้วย